สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องที่สามนะครับ วันนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ใส่รถไถนั่งขับ ใส่ได้ตั้งแต่ สิบสี่ แรงนะครับ จนถึง สี่สิบห้า นะครับ ห้าสิบ แรงก็ได้นะครับ ตัวนี้ จัดส่งลูกค้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ จัดส่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็หน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ระหว่างขาอยู่ที่หกสิบห้าเซนนะครับผม หกสิบห้าเซน ขาธรรมดานะครับ รุ่นนี้เครื่องหยอดข้าวโพดขาธรรมดา จานคู่ลูกปืนใบขี้เมาครับ นี่นะครับ จานใบขี้เมา สิบสี่ นิ้วนะครับ ของลูกปืนตัวนี้ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด แถมสลักให้สามตัวนะครับ สลักไปใส่รถนี่นะครับ สลัก แล้วก็จานหยอดเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งคู่ จานหยอดด้านในนี้ก็ หยอดด้านในจะเป็น สามหุนครึ่งนะครับ ข้าวโพดจะลงประมาณสักหนึ่งเม็ดได้นะครับ นี่ครับ สามหุนครึ่ง สามหุนครึ่งนะครับ ข้าวโพดลงประมาณหนึ่งเม็ดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น สี่หุนนะครับข้าวโพดจะลงสักสองเม็ดได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถังปุ๋ยนะครับ ถังปุ๋ยสแตนเลสนะครับ ถังปุ๋ยนะครับสแตนเลส กงหนึ่งกงจักรด้านหลังนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นขากบคู่นี่ครับ ขากบ กบดินให้ไปกบข้าวโพดนะครับ ขาเลื่อนปรับได้นะครับผม ขาสามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ขันน็อตตัวนี้นะครับ มันจะมีน็อตนี่ครับ น็อตตัวนี้ ขันออกแล้วก็ขยับนะครับ ขยับตัวถัง พร้อมกับขานะครับ พร้อมกับเฟืองนะครับ ขยับไปพร้อมกันเลย ถ้าขยับเข้า ก็จะได้อยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะติดนี้ ติดโซ่ แต่ขยับออกจะได้เยอะอยู่ครับ ถ้าขยับออกนะครับ จะได้เยอะอยู่ ขยับเข้าได้นิดหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะก็จะได้นิดหน่อยครับ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับ มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง มีทั้งขาธรรมดาทั้งขาอิสระนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ